โอ้ย ลุงแม็กคะ วันนี้ป้าแนนซี่ดื่มกาแฟไปหลายแก้วเลยค่ะ ตอนนี้ใจเต้นตึกตัก มือไม้สั่นไปหมดเลยค่ะเนี่ย ลืมตาโพลง นอนไม่หลับแน่เลยค่ะคืนนี้
<laughs> ป้าแนนซี่นี่ก็ดื่มไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับ อาการแบบนี้ใครๆก็เคยเป็นใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง ความรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อนับร้อยตัวกำลังโบยบินอยู่ในอก หรือบางทีก็กระสับกระส่ายจนนั่งไม่ติด วันนี้เรามีทางออกครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าแนนซี่และลุงแม็กในรายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเล่ามารวมกันเนี่ยเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ ก็คือคาเฟอีนนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าดื่มกาแฟแล้วสดชื่น แต่บางทีมันก็มากเกินไปจนกลายเป็นพิษได้นะครับ เรามาดูกันว่าเมื่อคาเฟอีนมันเยอะเกินไปในร่างกายของเรา เราจะรับมือกับมันยังไงดี
การทำงานของคาเฟอีนในร่างกาย ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเจ้าคาเฟอีนกันสักหน่อยนะคะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะ ว่าร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมคาเฟอีนได้เร็วมากเลยนะ แค่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็เข้าระบบแล้วค่ะ แต่ที่น่าตกใจคือ กว่ามันจะออกไปจากตัวเราหมดน่ะ ใช้เวลานานกว่านั้นเยอะเลยนะคะ คาเฟอีนมีค่าครึ่งชีวิตประมาณ ห้า ชั่วโมง หมายความว่าผ่านไป ห้า ชั่วโมงแล้ว ครึ่งหนึ่งของปริมาณที่เราดื่มเข้าไปก็ยังอยู่ในตัวเราอยู่เลยค่ะ
นั่นแหละครับที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถชะล้างคาเฟอีนออกจากร่างกายเราไปได้ทันทีเหมือนเปิดก๊อกน้ำนะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ลดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์เหล่านั้นต่างหากครับ งั้นเรามาดูเคล็ดลับ เจ็ด ข้อกันเลยดีกว่า
เคล็ดลับที่ หนึ่ง ดื่มน้ำเปล่า ข้อแรกที่ง่ายที่สุดเลยนะครับป้าแนนซี่ นั่นก็คือ ดื่มน้ำเปล่าครับ ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่การดื่มน้ำเปล่าเนี่ยช่วยให้ร่างกายเราไม่ขาดน้ำซึ่งจะช่วยสนับสนุนกระบวนการตามธรรมชาติของร่างกาย ในการเผาผลาญคาเฟอีนครับ พอร่างกายทำงานได้ดีขึ้น อาการข้างเคียงจากคาเฟอีนที่มากเกินไป ก็อาจบรรเทาลงได้ครับ เริ่มจิบน้ำสักแก้ว แปด ออนซ์ทันทีที่เริ่มมีอาการ แล้วก็จิบไปเรื่อยๆ ตลอดวันนะครับ น้ำเปล่านี่แหละครับ เพื่อนที่ดีที่สุด
เคล็ดลับที่ สอง ออกกำลังกายเบาๆ ใช่เลยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกใจสั่น กระสับกระส่าย ลองลุกขึ้นมาเดินเบาๆ หรือยืดเส้นยืดสาย หรือแม้แต่ลองโยคะง่ายๆ ก็ช่วยได้นะคะ การเคลื่อนไหวเบาๆ จะช่วยปลดปล่อยพลังงานความกระวนกระวายออกไป และทำให้เรารู้สึกสงบขึ้นค่ะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ งดเว้นการออกกำลังกายที่หนักหน่วงค่ะ เพราะคาเฟอีนทำให้หัวใจเต้นเร็วอยู่แล้ว ถ้าไปออกกำลังกายหนักๆ อาจทำให้อาการอย่างตัวสั่น หรือวิตกกังวล รู้สึกแย่ลงไปอีกได้ค่ะ
เคล็ดลับที่ สาม ฝึกการหายใจ เคล็ดลับที่ สาม นี่สำคัญมากเลยนะครับ นั่นคือใช้เทคนิคการหายใจครับ การหายใจช้าๆ เป็นการส่งสัญญาณบอกร่างกายว่า ปลอดภัยนะ ผ่อนคลายได้แล้ว คุณผู้ฟังอาจจะลองใช้วิธีหายใจแบบ box breathing คือหายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นไว้ สี่ วินาที และหายใจออก สี่ วินาที หรือจะลองวิธี สี่ เจ็ด แปด คือหายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นไว้ เจ็ด วินาที แล้วหายใจออกยาวๆ แปด วินาทีก็ได้ครับ ลองสัมผัสลมหายใจเย็นๆ ที่ค่อยๆ พัดเอาความกระวนกระวายออกไปดูสิครับ
เคล็ดลับที่ สี่ พักผ่อนค่ะ ข้อนี้สำคัญไม่แพ้กัน ลองพักสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาที ในสภาวะแวดล้อมที่เงียบสงบ แสงไฟสลัวสลัวๆจะช่วยให้ร่างกายได้รีเซ็ตตัวเองค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่กระตุ้นมากเกินไปนะคะ เช่น การไถมือถือดูโซเชียล หรือดูทีวีนะคะ ถ้าต้องการสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจ ลองฟังเพลงเบาๆ เสียงธรรมชาติ อย่างเสียงคลื่นทะเล หรือเสียงฝน หรืออ่านหนังสือเบาๆ หรือเขียนบันทึก กิจกรรมสบายๆ เหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย โดยไม่เพิ่มการกระตุ้นค่ะ
มาถึงเคล็ดลับที่ ห้า ครับ คือการดื่มชาเปปเปอร์มินต์ ชาขิง หรือน้ำอุ่นผสมมะนาว ชาเปปเปอร์มินต์เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับ เวลาที่เราได้รับคาเฟอีนมากเกินไป มันช่วยปลอบประโลมระบบย่อยอาหารของเราได้ หากรู้สึกปั่นป่วนในท้องจากคาเฟอีนส่วนเกิน และอาจส่งผลต่อการเผาผลาญคาเฟอีนด้วยนะครับ ส่วนน้ำอุ่นผสมมะนาว หรือชาขิง ก็ช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้น และบรรเทาอาการปวดท้องได้เช่นกันครับ
เคล็ดลับที่ หก ทานอาหารว่างที่มีประโยชน์ อย่าปล่อยให้ท้องว่างนะคะคุณผู้ฟัง เคล็ดลับที่ หก คือ ทานอาหารว่างที่มีประโยชน์และสมดุลค่ะ อาหารว่างเล็กๆ ที่มีโปรตีน ไขมันดีและไฟเบอร์ จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และป้องกันภาวะพลังงานตก ที่มักจะตามมาหลังจากได้รับคาเฟอีน ลองเลือกทานขนมปังโฮลวีตทาเนยถั่ว โยเกิร์ตกับผลไม้ หรือกล้วยกับอัลมอนด์ เลี่ยงของหวานที่มีน้ำตาลสูงเด็ดขาดนะคะ เพราะมันอาจทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งขึ้น แล้วก็ตกฮวบลงมาอย่างรวดเร็ว ทำให้อาการคุณแย่ลงไปอีกค่ะ เติมพลังแบบละมุน ไม่ใช่ระเบิดแล้วดับวูบ
เคล็ดลับที่ เจ็ด หยุดต้นตอ มาถึงข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นคือ หยุดต้นตอของคาเฟอีน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคาเฟอีนเนี่ยมันสะสมในร่างกายเราเร็วมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลายชนิด ทั้งโซดา เครื่องดื่มชูกำลัง กาแฟ ชา ช็อกโกแลต หรือแม้แต่ยาและอาหารเสริมบางชนิด สำคัญมากนะครับที่ต้องอ่านฉลากให้ดีๆ เพราะคาเฟอีนมันแฝงอยู่ในยาแก้ปวด หรือยาแก้หวัดบางตัวด้วยนะครับ เช่น Excedrin Extra Strength Midol Complete Anacin หรือ NoDoz
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราอยากหลับสบาย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้หยุดดื่มคาเฟอีนอย่างน้อย แปด ชั่วโมงก่อนนอนเลยนะคะ เช่น ถ้าคุณเข้านอนตอนสี่ทุ่มก็ควรหยุดดื่มคาเฟอีนตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปค่ะ โดยทั่วไปแล้วผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดี สามารถรับคาเฟอีนได้สูงสุด สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือประมาณกาแฟ สี่ แก้วเล็ก ถ้าตั้งครรภ์ก็ไม่ควรเกิน สองร้อย มิลลิกรัม แต่ต้องบอกเลยว่า limit ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนแค่ปริมาณน้อยๆ ก็ใจสั่นวิตกกังวลได้แล้วค่ะ เติมพลังแบบละมุน ไม่ใช่ระเบิดแล้วดับวูบ
อาการที่คุณผู้ฟังควรระวังถ้าดื่มคาเฟอีนมากเกินไปก็คือ หัวใจเต้นเร็วหรือผิดปกติ เวียนหัว หน้ามืด รู้สึกร้อนวูบวาบ ผิวแดง ปัสสาวะบ่อย กล้ามเนื้อกระตุก กระวนกระวาย วิตกกังวล มือสั่น นอนไม่หลับ หรือคลื่นไส้ ปวดท้อง ถ้ามีอาการเหล่านี้นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายเราได้รับคาเฟอีนมากเกินไปแล้วครับ
และถ้าอาการเหล่านี้ไม่ดีขึ้น หรือคุณกำลังคิดจะเลิกคาเฟอีน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง รวมถึงอยากจัดการกับอาการถอนคาเฟอีน ควรปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ และที่สำคัญที่สุด ถ้ามีอาการรุนแรงอย่าง เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็วมากไม่หยุด สับสน คิดอะไรไม่ออก อาเจียนไม่หยุด หรือกล้ามเนื้อสั่นรุนแรง ควรรีบไปพบแพทย์ฉุกเฉินทันทีนะคะ
ครับผม สรุปแล้วนะครับ คุณผู้ฟังไม่สามารถล้างคาเฟอีนออกจากร่างกายไปได้ทันที แต่การดื่มน้ำให้เพียงพอ การพักผ่อน และการฝึกหายใจ ก็สามารถช่วยลดอาการข้างเคียงต่างๆ ได้ครับ และอาการเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะหายไปได้เอง ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะลดคาเฟอีนอย่างถาวรจริง ๆ ต้องค่อยๆ ลดปริมาณลงทีละนิดนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการถอนคาเฟอีนที่ไม่พึงประสงค์ครับ
หวังว่าเคล็ดลับวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกาแฟตัวยง หรือคนที่นานๆดื่มที ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้หมดเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังลองทำตามแล้วได้ผลเป็นยังไง มาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ และถ้าใครมีเรื่องราวอยากแบ่งปัน หรือมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องอื่นๆ ก็บอกพวกเรามาได้เลยนะครับ พวกเราจะไปทอมารวมกันเล่าให้ฟังในตอนต่อไปครับ วันนี้ป้าแนนซี่กับลุงแม็กต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ